สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้องเราจะใช้ชีวิตด้วยตา ที่มองเห็นอะไรได้ชัดๆแล้วตัดสินใจตามนั้น หรือจะใช้ชีวิตด้วยความเชื่อ ที่มองอะไรไม่ชัด ใช้ตัดสินใจอะไรไม่ได้ ได้แต่ฝากชีวิตไว้กับอำนาจลึกลับอย่างเดียวดี ตา ความหมายก็คือเราเอาสิ่งที่มองเห็นชัดๆด้วยตากายของเรา ตาทางปัญญา คือสมองการเรียนรู้การคิดคำนวณ การตัดสินใจ บนพื้นฐานวิชาความรู้ต่างๆในโลก ถ้าเราดำเนินชีวิต ด้วย ตาแบบนั้น ตาใจ คือ ใจที่เราเลือก เอง ว่า เราชอบอะไร ไม่ ต้อง เดา ว่า ของ สิ่งนั้น จะถูกใจเราหรือเปล่า เป็นคนอื่น ที่เขา เลือกให้เรา ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยการใช้ตาแบบนี้แล้วก็ เราก็จะต้องใช้ทุกอย่างในตัวเราที่มองเห็น ชัดเจน จับต้องได้ มีหลักคำนวณวิชาการคำนวณได้อย่างแม่นยำถูกต้อง มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุด ถึงไม่มีเลย ใช้ใจ ของเรา เท่านั้น มาเป็นเครื่องช่วยในการตัดสินใจว่าเราจะดำเนินชีวิต ไปทางไหน จะเลือกทำอะไร จะเลือกใครมาเป็นคู่ชีวิต จะเลือกอาชีพอะไร จะตัดสินใจเรื่องต่างๆอย่างไร เราจะไม่ใช้วิธีที่เดาสุ่มไม่มีหลักการแน่นอนชัดเจน เป็นวิธีที่ใช้ความเชื่อถือเชื่อใจ ในวิธีทางไสยศาสตร์ความเชื่องมงายทั้งหลาย หรือคนอื่นมาบังคับ มาเป็นเครื่องช่วยในการตัดสินใจ ในการดำเนินชีวิตของเรา เราจะไม่ไปฝากชีวิตของเรา ไว้กับการนำทางที่ ไม่มีเหตุผลจับต้องได้ชัดเจนด้วยตัวเราเองอย่างนั้น นั่นแหละ ถ้าเราใช้ชีวิต ด้วยตา เป็นการ ใช้ชีวิต ด้วยตาของเรา แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ นั่นแปลว่าเรามองข้าม การใช้เหตุผลที่จับต้องได้ทั้งหมด อะไรที่เราสามารถจะพิสูจน์คิดคำนวณ ด้วยผัสสะทั้งหลายของความเป็นมนุษย์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นชัดๆด้วยตาของเราเอง เราต้องเห็นได้ด้วยตาเราถึงจะมั่นใจ เราต้องได้ยินกับหู เราต้องสัมผัสได้ด้วยมือของเรา เราต้องมีเวลาใช้สติปัญญาของเราคิดไตร่ตรองให้ดีๆซะก่อน เราต้องศึกษาเรื่องนี้ให้ถ่องแท้ หรือปรึกษาหารือกับผู้มีความรู้เฉพาะทางด้านนั้นๆและเราจะต้องมีเวลาตัดสินใจด้วยตัวเราเองก่อน ก่อนที่จะลงมือทำอะไรเท่านั้น เราต้องเลือก สิ่งที่เรา อยากได้ อยากทำ ด้วยตัวเราเอง เราถึงจะมั่นใจที่จะลงมือทำอะไรในชีวิตสักอย่าง เราจะเอาเหตุผล ที่ตัวเราได้พิจารณาตัดสินใจด้วยตัวเราเอง ล้วนๆ เท่านั้น มาเป็นเครื่องช่วยในการตัดสินใจของเรา การดำเนินชีวิต ด้วยความเชื่อ นั้น แปลว่า เรา มองข้าม การตัดสินใจด้วยตัวเราเองทั้งหมด และไปฝากการดำเนินชีวิตของเรา ไว้กับความเชื่อ ที่เรามี ต่ออะไรสักอย่างที่เรามองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ สุดแล้วแต่ว่าอะไรสักอย่างที่แต่ละคนเลือก ที่จะมอบความเชื่อถือให้นั้น จะเป็นอะไรกันแน่ พี่น้องที่รักอะไรสักอย่างที่คนเราเลือกที่จะเชื่อถือนั้น สำหรับบางคนก็เป็นสิ่งงมงายทั่วไป ที่คนเราคิดว่ามีอำนาจพิเศษ สามารถจะดลบันดาลให้ชีวิตของเราเป็นไปในทางที่ดีได้ แต่สำหรับเราคริสตชน เราเลือกที่จะมั่นใจในพระเป็นเจ้าเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้า ที่ทรงสอนให้เราเป็นคนดีด้วยการมีความสุขอย่างเพียงพอในตนเอง เพราะ พระเป็นเจ้ารักเราแล้ว ความสุขอย่างเพียงพอเช่นนี้ทำให้เรา ไม่รู้สึกว่าตัวเรามีปมด้อยอะไร ถึงแม้ว่าเราแต่ละคนจะมีความแตกต่างไปจากคนอื่นก็ตาม แต่เราก็เป็นคนมีคุณค่าเท่าเทียมกับคนอื่น เพราะพระรักเราทุกคนเท่าเสมอกัน เราจึง ไม่ ไปเดือดร้อน ที่จะ แสวงหา สิ่งอื่นใด เพื่อ มาทำให้ ตัวเรา พึงพอใจ ในตนเอง เพิ่ม มากขึ้น ไปกว่านี้อีก เรามีความสุข ในตนเอง แล้ว และพระเป็นเจ้าองค์นี้ก็ยังสอนให้เรารู้จักที่จะรักคนอื่น ที่มีค่าเท่าๆกันกับเรานี้ด้วย พระองค์สอนเราว่าคนเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่อยู่ที่เราสามารถจะภูมิใจในตนเอง และมีความสุขได้เท่านั้น แต่เรายังรู้จักที่จะมองเห็นคนอื่นดี ในสายตาของเราด้วย ให้เราร่วมภูมิใจในคุณค่าที่มีในตัวเขา ให้รู้จักที่จะพบความสุขในการมีชีวิตอยู่ร่วมกัน กับคนอื่น ไม่ใช่ อยู่เพียงลำพังมีความสุขของตนคนเดียว ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่แล้วก็มีความสุข แค่ในตนเอง เท่านั้น แต่ยังต้อง มีความสุข จากการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนอื่นด้วย สรุป คือสุขในตนเองให้ได้ก่อน เสร็จแล้วก็ต้องค้นพบความสุขในการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นให้ได้ด้วย นี่แหละคือสิ่งที่พระเป็นเจ้าที่เราคริสตชนเชื่อ สอนให้เราเป็นคนแบบนี้ ต้องเป็นพระเป็นเจ้าที่สอนอย่างนี้เท่านั้นด้วย ไม่ใช่พระเป็นเจ้าที่ใครก็ได้ จะยกขึ้นมา <coughs> นับถือ ว่ามีอำนาจลึกลับ แต่สอนอะไรที่มันขัดต่อความดี ที่เราพิจารณาแล้วว่า น่าที่จะสมเป็นความดีของพระเป็นเจ้า ที่ทรงความยิ่งใหญ่ในความรักอย่างแท้จริง และพระเป็นเจ้าองค์นี้ ก็ทรงรัก สิ่งสร้างของพระองค์ทุกอย่างอย่างแท้จริง อย่างนี้ด้วย นี่แหละพี่น้องที่รัก พี่น้องจะเลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยตา คือด้วยการตัดสินใจที่มาจากการมองเห็นด้วยตากายชัดๆเสียก่อน โดยการใช้สติปัญญาการเรียนรู้ ที่ตัวได้ศึกษาเล่าเรียนมา หรือด้วยการปรึกษาหารือกับผู้มีความรู้ทั้งหลายในโลก หรือ ใช้ ความถูกใจ ของตัวเองเท่านั้น มาพิจารณา และเมื่อได้ข้อสรุปที่มั่นใจแล้ว พี่น้องจึงตัดสินใจว่าจะลงมือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด ในชีวิตของพี่น้อง หรือพี่น้องจะเลือกใช้ชีวิต ฝากไว้กับความเชื่อที่มีต่อสิ่งงมงายทั้งหลายในโลก ไม่ว่าจะเป็นโชคลางเครื่องรางของขลัง การทำนายทายทัก ดวงชะตา มนต์ดำไสยศาสตร์ อำนาจลึกลับทั้งหลาย หรือพี่น้องจะเลือกใช้ชีวิตฝากไว้กับความเชื่อ ที่มีต่อพระเป็นเจ้าที่ทรงสอนให้เรา รู้จักมีความสุขในตนเอง และ <coughs> ไปแสวงหาความสุขในการอยู่ร่วมกันกับคนอื่น คือ พระเป็นเจ้าองค์นั้นก็คือ พระเป็นเจ้าของเราคริสตชน อับรามพี่น้องเคยใช้ชีวิตด้วยตามาก่อน เสร็จแล้วพระก็เรียกท่านให้ลองมาใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในพระองค์ดูบ้าง ท่านก็ได้ลองเดินตามเสียงพระเรียก ในตอนแรกๆท่านก็เดินทางออกจากบ้านเกิดเมืองนอน ที่สุขสบายดีแล้ว ก็คือการออกจากตัวเองที่ทำตามความคิดแบบคนทั่วไป ที่ยึดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ และสนใจแต่ทุกสุขของตัวเองเท่านั้น แต่ยังไม่ได้มีใจที่จะมีความภาคภูมิใจ ในตนเอง อย่างที่ รู้ว่ามีพระรักตนแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างกังวลกับตัวเองมากเกินไป และไม่ได้นึกถึงคนอื่นสักเท่าไหร่นัก แต่พระต้องการจะบอกว่า ความสุขที่ได้นั้น จาก การ ใช้ชีวิตแบบนั้น มันเป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืน ขอให้ลองมาเดินตามความเชื่อในพระองค์ดูสักหน่อย <coughs> ก็คือการมาใช้ชีวิตมีความเชื่อมั่นในพระ ที่มองไม่เห็นนี้ ว่าถ้าตัวเอง จะไม่ต้อง กังวล กับตัวเองมากเกินไป ขอให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่าพอเพียงแล้ว เพราะมีความรักของพระเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจ และก็ให้ไปสนใจใช้ชีวิตที่จะมีคนอื่น อยู่ในชีวิตตนให้มากขึ้น พระก็บอกกับอับรามว่า ลองมาใช้ชีวิต ด้วยความเชื่อในพระองค์อย่างนี้ดูบ้างสิ เพื่อจะเห็นอะไรดีๆในชีวิตที่ใช้ความเชื่อ แทนการใช้ตาบ้าง พี่น้องที่รัก อับรามลองดูแล้ว ก็เกิดอาการตกใจไม่มั่นใจขึ้นมา ท่านพานางซาราออกจากเมืองเออร์ ไปได้สักหน่อยนึง ผ่านไปในทางที่เต็มไปด้วยความยากแค้น ชีวิตจะต้องลำบาก หนังสือปฐมกาลบทที่ 12 ข้อ 9 ถึงข้อ 10 ท่านก็เลยตัดสินใจเดินหนีออกมาจากการใช้ชีวิต ด้วยความเชื่อในพระเป็นเจ้า และหันกลับไปดำเนินชีวิตด้วยตาเหมือนอย่างเดิม คือหาทางเดินเข้าไปในประเทศอียิปต์ ซึ่งหมายถึงการไปดำเนินชีวิตที่ทำเหมือนอย่างชาวบ้านเขาทั่วไปที่ใช้ตาในการดำเนินชีวิต มันสบายกว่า มันปลอดภัยกว่า มั่นใจได้มากกว่า ไม่เอาความเชื่อในพระแล้ว เพราะมีแต่ความลำบากยากแค้น ไม่รู้ว่าจะเห็นความสุขที่พระบอกว่าจะมียั่งยืนกว่านั้นตรงไหน แต่ผลปรากฏว่าพอเข้าไปอยู่ในอียิปต์ที่คิดว่าจะไม่ต้องลำบาก อับรามกลับเจอปัญหาในการใช้ชีวิตด้วยตา ก็คือมีคนคิดจะลวนลามนางซารา และพระก็ต้องหาทางช่วยเหลือท่าน ให้รอดออกมาจากปัญหาในโลกที่ใช้ชีวิตด้วยตานั้น หนังสือปฐมกาลบทที่ 12 ข้อ 11 ถึง 20 นั่นเองพี่น้องที่รัก อับรามจึงคิดได้และย้อนกลับมาใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในพระอีกครั้งหนึ่ง และก็มาถึงตอนที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนอื่น ซึ่งถือเป็นแบบฝึกหัดแรก ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนอื่นของท่าน คนอื่นในแบบฝึกหัดแรกนี้คือ โลท หลานชายของท่านเอง พี่น้องที่รัก คนเราต่างคนต่างก็ มีตนเองตามที่พระประทานชีวิตมาให้ด้วยกันทั้งนั้น <coughs> และการมีตนเองตามที่พระประทานชีวิตมาให้นี้ ของแต่ละคนนี้ ล้วนเต็มไปด้วยความร่ำรวย ในตนเอง เหมือนอย่างที่อับราม และโลทต่างก็ร่ำรวยด้วยปศุสัตว์มากล้น ปศุสัตว์นั้น เป็นภาพเป็นสัญลักษณ์ หมายถึง การจะต้อง มีความ ภาคภูมิใจ ในตนเอง เพราะ พระ รักเราเพียงพอแล้ว และความร่ำรวยของกันและกันนี้ มันทำให้ต้อง เบียดเบียนเนื้อที่ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มันอยู่ด้วยกันอย่างที่การใช้ชีวิตด้วยความเชื่อ เรียกร้องให้ต้องมาอยู่ด้วยกันอย่างที่พระสอนนั้น มันทำให้การอยู่ด้วยกัน อย่างที่พระอย่างที่การใช้ชีวิตด้วยความเชื่อ เรียกร้องให้ต้องมาอยู่ด้วยกันอย่างที่พระสอนนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆแล้ว ทุกคนต่างมีความภาคภูมิใจในตนเอง แต่จะทำอย่างไรให้ความภาคภูมิใจในตนเองที่แต่ละคนมี สามารถจะมีความภาคภูมิใจในตนเอง แต่ในเวลาเดียวกัน ก็ยังจะสามารถที่จะให้คนอื่น ที่ก็มีความภาคภูมิใจในตนเองเหมือนกันนั้น อยู่ร่วมกันกับตนได้ โดยไม่มีใคร ที่จะไปเบียดเบียนใคร พี่น้องที่รัก การดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ในพระ ในภาคปฏิบัติ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเสียแล้ว มันมีความขัดกันอยู่พอสมควร เราต้องภูมิใจในตนเอง แต่ในเวลาเดียวกันกับที่คนอื่นเขาก็มีความภาคภูมิใจในตนเองเหมือนกันนั้น บางครั้ง ความภาคภูมิใจของคนหนึ่ง มันก็ไปขัดกับความภาคภูมิใจของอีกคนหนึ่ง โดยไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน มันทำให้การอยู่ร่วมกันในอีกจุดประสงค์หนึ่ง ของ ความเชื่อในพระ ที่ สอน ให้เรา อยู่ร่วมกัน มันไม่ง่ายเสียแล้ว มันขัดกัน สิ่งที่พระให้ ที่เราใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในพระองค์ สอนเรา ให้ภาคภูมิใจ ในตนเอง และจะต้องอยู่ร่วมกัน กับคนอื่นให้ได้ด้วย มันกลายเป็นสองอย่าง คำสอน สองอย่าง ที่ ขัดกันไปโดยไม่ทันนึก ขัดกันได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้น มันก็มาถึงตอนที่ต้องใช้ความเชื่อในชั้นที่สองกันแล้ว อับรามใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในชั้นแรก ออกจากเมืองเออร์ที่เป็นการมีตัวเอง และใช้ชีวิตเอาแต่กังวลว่าจะต้องตัดสินใจด้วยตาเท่านั้น ถึงจะมั่นใจได้ หันมาดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระ ไม่ใช่ความเชื่อในสิ่งงมงายทั่วไป เพราะฉะนั้นท่านก็ไม่เอาการมองเห็นด้วยตา การมั่นใจด้วยสติปัญญา การคิดคำนวณเหมือนอย่างมนุษย์ทั้งหลาย การใช้ความพึงพอใจของตนเองเป็นใหญ่ แต่เอาความเชื่อมั่นในความรักที่พระมีต่อตัวท่านมาเป็นเครื่องกำกับ และตัดสินใจจะดำเนินชีวิต และความรักต่อเพื่อนมนุษย์ มาเป็นเครื่องกำกับ และตัดสินใจจะดำเนินชีวิตไม่ห่วงกังวลมาก แค่ตั้งใจใช้ตาอย่างมนุษย์ เท่าที่รู้ว่าตัวเองมีหน้าที่อะไร จะต้องทำใช้ร่วมมือกับพระ แต่จะไม่ไปห่วงกังวลอะไรมากมาย เชื่อมั่นว่าถ้าเราใช้ตาทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด ไม่จำเป็นจะต้องไปห่วงกังวลอะไรมากมายนัก เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเท่าที่จะดีได้ในชีวิตนี้เอง พระที่เรามีความเชื่อจะไม่ทรงทอดทิ้งเราแน่นอน แต่การมีความสุขในตนเองได้แล้วนั้นยังไม่พอ พระยังขอให้เราไปอยู่ร่วมกันกับคนอื่นเขาให้ได้อีกด้วย และหลายครั้งคนอื่นเขายังก้าวไปไม่ถึงขั้นที่จะใช้ความเชื่อในพระ ในการดำเนินชีวิตของเขาได้ ดังตัวอย่างเช่นโลทนี้เป็นต้น ตามปกติธรรมดาแล้ว กับคนที่ใช้ความเชื่อในพระด้วยกัน ก็ไม่ใช่จะง่ายอยู่แล้ว เราก็จะต้องใช้ความเชื่อในพระในชั้นที่สองมาช่วยจัดการความคิด และการปฏิบัติตนของเราอยู่แล้ว เพราะเวลานี้เราไม่ได้อยู่ในสวรรค์ ทุกอย่างจะได้เรียบง่าย ที่ทุกอย่างจะได้เรียบง่าย แต่เราอยู่ในโลกที่ความเป็นคนซับซ้อนขึ้นกว่าในสวรรค์มากนัก เราก็จะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยต่อกันให้มากกว่าในสวรรค์ เป็นธรรมดา แต่นี่ยิ่งจะต้องมาเจอคนที่ยังใช้ตาในการตัดสินใจใช้ชีวิตของเขาอยู่ คือโลท เขายังเอาที่ที่จะอยู่อย่างสุขสบาย สังเกตได้จากการเลือกที่จะไปเอาที่ที่อยู่ใกล้ความเจริญ คือเมืองโซโดมโกโมรา เพราะฉะนั้น ก่อนหน้านั้นที่ยังต้องอยู่ด้วยกันกับอับราม โลทก็คงเป็นคนรู้มากเอาเปรียบใช่ย่อยเลยทีเดียวพี่น้อง ดังนั้นการที่อับรามจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับโลทตั้งแต่ในตอนแรกๆ จึงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับท่านเลยจริงๆ ตัวท่านเองเลือกใช้การดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระเป็นเจ้า ในขณะที่โลทเลือกใช้การดำเนินชีวิตด้วยตา เมื่อเป็นอย่างนั้น จากที่อับรามจะต้องมีความเชื่อในพระชั้นแรก เพียงชั้นแรก ด้วยการพบความสุขในการมีชีวิตของตัว โดยไม่ต้องไปห่วงกังวลอะไรมากนัก เชื่อมั่นว่าพระจะดูแลตัวท่านให้อยู่ดีมีสุข เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปดิ้นรนห่วงกังวลอะไรเกินไปนักแล้วอย่างนั้น แต่เมื่อต้องมาอยู่กับคนที่ยังห่วงกังวลอย่างโลท <coughs> เพราะใช้ชีวิตด้วยตา นอกจากที่ตัวท่านจะต้องประคองใจตัวเองให้อยู่กับตัวเองในชั้นแรกให้ได้แล้ว ท่านยังจะต้องมาประคองใจอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้อยู่กับคนที่ยังไม่สงบอย่างโลทนี้ด้วย ถือว่าเป็นงานหนักมากๆเลย ในการใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในพระเป็นเจ้าอย่างนี้ นั่นแหละพี่น้องที่รัก การดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระเป็นเจ้า จึงเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับคนอย่างเรา ที่อยากจะพบความสุขแท้ที่พระทรงชี้ทางให้แก่เรา ถ้าพี่น้องเห็นว่ามันยากเกินไปนัก พี่น้องก็กลับไปดำเนินชีวิตด้วยตาอย่างเก่าก็ได้ ไปมีความสุขตามประสาชาวโลกเขาอย่างนั้น ไม่ต้องไปสนใจความสุขแท้ที่พระสัญญาลมๆแล้งๆกับเรา เพราะไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวทุ่มเททำไปแล้ว เกิดมันไม่มีจริงขึ้นมา ก็จะเสียแรงเปล่า พ่อก็เห็นด้วยที่พี่น้องจะไปดำเนินชีวิตด้วยตา เหมือนอย่างคนอื่นเขานั่นแหละ มันปลอดภัยดี พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ